โอ้หิวหิวหิวอ่ะ สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม นี่มีจอมโวยวายโอ้หิวหิว หิวอ่ะ น้องหิวอ่ะ อย่าโวยวายอย่าโวยวาย นี่ครับดูครับ เอฟ ซี อืม อืม ปล่อยไม่ได้ครับผมเนี่ยต้องกักบริเวณ รอกินอาหารกันครับ อะไรอ่ะหิวอ่ะ โอ้โห หิวอ่ะ อ่ะ หิวอ่ะ หิวยังอ่ะ หิวแล้วอ่ะ อ่ะโอ้ อ่ะ หิวอ่ะ อ่านี่ของเฮียนะครับผมของเฮียมู อ่า อันนี้ของบุญร้อนนะครับ อ่าอันนี้จะไม่เยอะครับผมผสมยาให้กินก่อนครับ เดี๋ยวถ้าให้เยอะๆเขาอิ่มทีนี้ยาเลือเขาจะไม่กินครับ อ่า ดีดี เอา อ่า ปั๊บ อืม เสีย อ๋อเสียโอเค มาเอาถ้วยข้าวก่อนมาเร็ว มา ลุก กินไม่เก็บถ้วยข้าวอ่ะ หากันทุกทีมา เอาถ้วยข้าวก่อนมาเร็วอยู่ไหน อยู่ไหนถ้วยข้าวอยู่ไหน ฮะ โอ้นี่ลมพัดครับผมต้องไปล้างไหม เดี๋ยว เชอรี่แป๊บ เล่นเชอรี่พอดีครับ เอามาเสีย <laughs> หยอกเสียครับ เอาหมูกินหมูกิน กินเร็ว กินเลยของน้องเอา เร็วกินเร็วกิน อ๋อ <laughs> หมดแล้ว อ๋อแป๊บ เหี่ยหมูเราเติมรอบซ่องนะครับผม อื ดีดีหมดยังอ๋อดีดีหมดแล้ว นี่เห็นไหมยาไม่กินเห็นไหม ยากินไม่กี่เม็ด เดี๋ยวต้องจัดการ มาเสีย มา ลุกเร็ว มาเสีย ลุกเร็วเอา เอานี่ของเสียเอากิน อ่า แป๊บเดียว เด็กน้อย ยากินไม่หมดใช่ไหม เอาไม่เห็นไหมครับผมตรงเพื่อวันนี้ครับ ของบุญรอด ไม่งั้นเขารู้ครับเขาจะเหลือกินแต่ ข้าวยาก็ไม่กินครับ อืม เพราะฉะนั้นต้องมีแป้นครับผมมา ต้องคลุกตีเลือกครับพอยามัน อ่าปองตัวนะครับผม อืม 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 เอามา อืม เอา เอาเสีย กิน เออ อืม นี่ครับตบท้ายด้วยขนมนะครับของกินเล่น เอาดีๆ เอ๊บบาย เอาที อ่าบาย อ่า อืม เอากินเร็วน้องเออกินกิน อันนี้จะแบ่งไว้บุญรอดสักนิดครับผม เออจะแบ่งไว้ให้เชอรี่นะครับแม่บุญรอดสักนิดเนาะ พอแล้วน้องเอาอีกเหรอโอ้เอาอีกเอาอีก อ่า วันนี้หมูกินเยอะเว้ยอ้าวเออไปอ่าอันนี้ไปเคี้ยวเล่นเลยอ่าเออ <laughs> โอ้วันนี้กินเยอะ เอาอ่าไปพอ อืมเอา เอา เอออ่าพอ น้องสองครั้งแล้วสองรอบพอ อืม ดูเคี้ยวเคี้ยวในดูครับผมเติมสองรอบแล้วครับ อันนี้ไปให้เชอรี่สักนิดนะครับผมนะ วันนี้ข้าวเย็นมันเลื่อมาเยอะครับมันได้แก่สี่ สี่นอกกุมารเนี่ยครับผม แต่ว่าเห็นมามาแล้วก็แบ่งๆนิดเดียว พอน้อง อ่า ตัวตีนะครับเดินทื่อกรองนะครับผมไม่ได้ ผมมือไม่ทั้งทื่ออันนี้กับอันนี้แบ่งๆกันนะครับมาเจอรี่มาสักนิดมา มาน้องมา เออ เจอรี่ โดโดพอพอให้เชอรี่ แบ่งกัน นั่งก่อนเชอรี่นั่งก่อนนั่งให้ดี นั่งนั่งลง นั่งลงก่อนเร็วนั่งลงเออนั่งลงให้เรียบร้อยเออ เอากิน เออ พอดีข้าวเย็นเลือประมาณอ่าสี่นอกกุมารเราก็ น่าจะอิ่มกับผมเลือ เพราะว่าเท้าเมื่อวานนะครับเก็บไว้แต่เมื่อวานช่วงใต้อากาศร้อนก็เลยกินเลือเยอะเลยครับแล้วก็ลุงเดียก็เอามาตั้งไว้ด้านล่างนี่แหละ ตั้งอาหารกันนะครับผมอาหารเลือ เป็นถ้วยเลยนะครับ ลุงเดียก็เลยเอามาตั้งไว้ด้านล่างนี่ให้หมดเลยไม่รู้เชอรี่ว่าตัวข้าวกลับมากิน แบ่งๆกันครับผม เช้าๆเดี๋ยวรองท้องกันไปก่อน แต่บุญร้อนเนี่ยโอ้โหกินเยอะอึเยอะครับผม เออรองท้องกันก่อนนะเชอรี่เนาะเออดูกับตัวอ้วนกลมกลิกเลยนะครับนุ่มดูดู อันนี้ครับ เออกินเท่าๆกันนะ ทุกคนนี่แหละทุกตัว เออมันไม่ได้มีเยอะก็ใจไหมเช้านี้ อ่า พอนะ เออรู้ว่าไม่อิ่มแต่ข้าวหมด อ่าแบ่งๆกัน <laughs> แบ่งๆกันกับ เอฟ ซี เสียโดก็เหมือนกันพอนะเออรู้ค่อยเอาใหม่ ป้านางหุงข้าวอยู่นะเออ ปกติข้าวเย็นก็เลือกเก็บไว้เท้าเมื่อวานนั่นแหละครับผม แต่ไม่นึกว่าวันนี้ว่าเด็กๆจะกินเก่งครับผม เออหมดไม่พอเลยวันนี้ <laughs> แต่เมื่อวานก็เท่านี้มันกินเหลือทิ้งบานเลยต้องมากองเนี่ยเนี่ยลุงเดียวมาตั้งไว้นี่ก็รอยมดกับตังอาหารด้วยกัน
วันนี้ข้าวอร่อย
วันนี้อร่อยสงสัยครับ เพราะว่าปริมาณข้าวปริมาณ อะไรก็พอ พอดีเท้ากับเมื่อวานครับผม แต่วันนี้เราเจอเด็กๆกินกันเก่งครับผม ก็มีตับไก่มีอกไก่นะครับต้มตอนเช้าพอดีรถ ตลาดอ้วนมาครับผมตอนเช้า แล้วก็มีขนมกบเกี๊ยวไอ้ขนมไอ้เป็นข้องหนองม้านะครับ ตบตายเป็นของว่านเด็กๆกินเก่งวันนี้กินเก่งครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะเนี่ยกดคำโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับนี่ ลูกวัวตัวนี้เขาคิดว่าเขาก็มีส่วนหนึ่ง <laughs> เป็นส่วนหนึ่ง <laughs> นี่นะก็มาเล่นมาได้ครับผมดู วัวตัวอื่นอยู่ในทุ่งนานะครับหายาได้กินมานี่เดินอยู่แต่บ้านอยู่แต่นี้นะ <laughs> ครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสวัสดีครับผม